แฟนเก็บฟืนเข้ามาให้ค่ะ เปรี้ยวก็ จะไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็แฟนก็ไป กวาดหิมะอีกค่ะทุกคน ตามขั้นบันไดนะคะ ถ้ามีหิมะหลายก็จะทำให้ถนน เอ่อ ทางลื่นนะคะ ต้องกวาดออก ช่วงนี้หิมะตกหลายนะคะ มาอีกแล้วค่ะทุกคน กำลังโปรยปลายไม้เลยนะคะ นะคะ สวยงามไปอีกแบบ สว่างไสวมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะคะ ก็ยังดูมืดครึ้มอยู่นะคะ มาเบิ่งผักคุณเลิศเปรี้ยวด้วยค่ะ ทุกคนเห็นบ่ กำลังสวยเฮ้ นี่กำลังงอกขึ้นมา เปรี้ยวตัดกิ่งเขานะคะ
Jaha. Jag trodde tomt redan.
ส่วน ยอสนอตนี่ก็ใบเตยค่ะ หนาวแห้ง <laughs> ชีวิตในต่างแดนของเปียวค่ะว่ามีหยังหลาย วันหยุดเปียวก็ชมบรรยากาศคน สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับเปียวแล้วเด้อค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วค่ะ เป็นวันแรกที่ได้หยุดพักอีกแล้ว <laughs> วันเสาร์จะเป็นวันที่งานหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เปียวก็ ไปเบิ่งพ่อบ้านแล้วขนฟืนนะคะ แฟนเปียวขนฟืนมาให้เปียว แล้วเปียวก็จะเก็บฟืนเรียงให้มันเรียบร้อยจังซี่นะคะ จะแบ่งหน้าที่กันทำ แล้วเพิ่นก็จะออกไปกวาดหิมะนะคะ แล้วก็ไปยิม ส่วนเปียวก็ลงไปซักผ้านะคะ วันเสาร์จะเป็นวันที่ค่อนข้างยุ่งมากเลย เพราะว่าวันพักปกติธรรมดาเฮาก็ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ออกจากบ้านก็ตั้งแต่แปดโมงฮอด กว่าจะฮอดบ้านก็หกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วแต่วันนะคะ นี่ล่ะค่ะชีวิตต่างแดนนะคะ ช่วงหน้าหนาวจะค่อนข้างลำบากแน่ เพราะว่าการเดินทาง การจราจรอหย่างทุกอย่างนะคะทุกคน ส่วนเปรี้ยวหน้าหนาวก็ต้องรอแฟนมาส่งบ้านนะคะ บ่ค่อยอยากย่างเอง เพราะว่ามันหนาวแฮง เอ้า เดี๋ยวแฟนเปรี้ยวมา เดี๋ยวเปรี้ยวไปรับแฟนก่อนเด้อค่ะ แฟนเปรี้ยวเก็บฟืนมาค่ะ เปรี้ยวก็เลยจะต้องเลี้ยง เลี้ยงฟืนก่อนนะคะ แล้วแน่เรียกดานฟุ้น
Ja.
อ๋อ Gick det bra på gymmet, älskling?
Ja.
แฟนเพิ่นไปยิมมานะคะ เก็บฟืนมา อันนี้จะเป็นฟืนที่แห้งแล้วนะคะเหลืออยู่ซ้ำนี่ นี่เป็นฟืนไม้ที่เขาเก็บมานะคะ ต้องมาตากอีกประมาณ สองมือนะคะบ่ซั้นมันมันชื้นนะแม่ค่ะ แล้วก็ ก็ติดไฟยากนะคะ นี่แหละความลำบากในเมืองนอกนะคะ ตั้งแต่ตื่นมาตอนนี้กินข้าวอยู่ค่ะ ลืม Jag fixar video lite.
ให้ทุกคนฟังต่อเด้อค่ะ เป็นวิดีโอที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เปียวพูดถึง คุณน้าท่านหนึ่งที่เพิ่นมาเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับอัน แฟนของเพิ่นนะคะเลิกกับแฟน คนสวีเดนเนาะค่ะพบรักหนุ่มสวีเดนแล้ววิดีโอนี้เปียวจะพูดถึง ผู้สาวนะคะสาวอัน เกษียณนะคะทุกคนเป็นเพื่อนเปียวสมัยที่เฮารู้จักกันใหม่ๆแล้วก็ไปมาหาสู่กันแล้วเปียวก็ชวนมากินข้าวบ้านแน่อย่างซี้นะคะ อีหยังบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะคะฝรั่งเขาจะบ่ค่อย พูดให้ คนในครอบครัวฟังนะคะบางสิ่งบางอย่างเรื่องของเปียวก็จะมีเพื่อนนะคะที่รู้ใจเขาก็จะคุยกันเรื่องนึงสินะแล้วเปียวก็เคยคุยกับเพื่อนคนนี้นะคะเพิ่นว่า เพิ่นอายุหลายแล้วบัดนี้เพิ่นมันเหงานะคะทุกคนคนอยู่ในเมืองนอกนะคะที่เปียวรู้จักเด้อค่ะอันนี้เฉพาะที่เปียวรู้จักนะคะบ่ได้ทั่วไปนะคะ เขาเลี้ยงลูกนะคะเขาเลี้ยงลูกจนเขาเลี้ยงลูกช่วงนึงจน ลูกเขาใหญ่อายุสิบแปดจังซี่นะคะกว่าลูกเขาจะย้ายออกจากบ้านนะคะเอ่อ เขาก็ต้องดูแลนะคะคนอยู่นี่นะคะแล้วบัดนี้พอลูกออกไปเรียนหรือว่าไปมีแฟนอยู่ข้างนอกหรือว่า อ่าเริ่มมีงานมีการทำนั่นถึงจะเป็นอิสระของของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเพราะเขาจะ ต้องดูแลลูกเขาให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็คือพ่อแม่ต้อง support ลูกนะคะจนว่าลูกมีครอบครัวหรือว่า อันขนาดมีลูกมีหลานมีเหลนคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังต้อง support เรื่องการเงินนะแม่คะทุกคนว่าเอาง่ายๆให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางครอบครัวก็จะ อ่าลูกจะหาใส่หากินเองจังซี่นะคะบ่ต้องลำบากจังซี่นะคะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้คนที่เป็นครอบครัวอยู่นี่นะคะเขาจะบ่ค่อยมีเวลาให้ตัวเองในช่วงที่เขา มีลูกมีหลานจังซี่นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเพราะเขาเกษียณอายุแล้วก็เพิ่นเป็นโสดนะคะเพิ่นก็เลย อ่าได้ ได้อยู่ผู้เดียวนะคะแล้วพอสามีเสียเพิ่นก็ขายบ้านนะคะเพิ่นก็ ย้ายไปอยู่คนเดียวเพิ่นก็เริ่มรู้สึกแบบว่าบ้านมันใหญ่สำหรับเพิ่นเกินไปจังซี่นะคะเขาเพิ่นก็เลยมาเล่าให้ฟังเพิ่นก็เลยว่าลองหาเพื่อนคุยว่าจังซี่ อันเธอมีหยังแนะนำฉันบ่เปียวเลยบอกว่าเปียวเคยเล่นแอปนี้แอปนี้เด้อเปียวเคยคุยแต่เปียวบ่ค่อยมีเวลาตอบแล้วก็เลยเฮ็ดให้เปียวเบื่อไปว่าจังซี่ แล้ววันนี้เพื่อนเปียวเพิ่นเข้าไปคุยแล้วเพิ่นไปเจอ ผู้ชายเราคุยน่ะแหมค่ะมันถูกคอกันพอคุยถูกคอกันเสร็จแล้วได้บัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าอันแต่เพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นว่าจังซี่ว่าบ่อายุเป็นเพียงตัวเลขว่าจังซี่คุยไปเลยถ้าคลิกถ้าถูกใจกันก็ ค่อยคบกันไป เพิ่นก็ลองนะคะลองคบคนแรกบ่แม่นคนที่สองแม่นแต่ว่าก็อยู่ไกลกันแน่ อันระยะทางไม่ใช่ปัญหาว่าจังซี่คิดฮอดกันจั่งไปหาดีซะอีกอยู่ไกลกันหลายมันสิเบื่อกันเพราะว่าเราอยู่ในจุดจุดหนึ่งผ่านชีวิตมาแล้วเราก็อยากใช้ชีวิตแถวนี้มีความสุขที่สุดแล้วเราต้องมา ดูแลกันเรียนรู้ตอนอายุหลายนะคะคนอยู่นี่เขาจะนิยม ต่างคนต่างอยู่แล้วเจอกันอาทิตย์ละครั้ง หรือว่า เดือนละครั้งจังซี่ค่ะกันล่ะค่ะเป็นเพื่อนคุยกัน จนทุกคนเพิ่นได้เรียนรู้เจอกันนะแม่ค่ะแล้วก็เพิ่นก็มาเล่าให้เปียวฟังทุกครั้งที่เพิ่นมาหาเปียวนะคะเขาก็จะคุยกัน อันที่ว่า เอ๊ะ เจ้าคือเป็นสวยๆขึ้นช่วงนี้ว่าสิเพิ่นก็เล่าข่อยพ้อผู้บ่าวใหม่แล้วเปรี้ยวเพิ่นว่าเพิ่นก็มาเล่าให้เปียวฟังนะคะเปียวก็ร่วมยินดีไปกับเพิ่นนะคะเพิ่นว่าฉันละอยากอายเพื่อนรุ่นเดียวกันวัยเกษียณอายุ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เธอแต่งโตเธอดูสวยขึ้นอีหยังจั่งซี้น่ะ มันเกิดอีหยังขึ้นหรือเปล่าฉันก็เลยว่าฉันเจอเพื่อน แล้วเพื่อนฉันพูดอีหยังที่มันรู้สึกแย่ ฉันก็เลยบ่ค่อยอยากเล่าให้ผู้ใดฟัง ฉันก็เลยอยากเล่าให้เธอฟัง ฉันบ่รู้ว่าเธอสิคิดเห็นเป็นจั่งใด คือว่าเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้คือว่าน่ารักดีออกไปว่าจั่งซี้ข้อยเคยเห็นในหนังสือพิมพ์ ผู้เฒ่าน่ะแหมค่ะทุกคน อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ ไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่นี่เขาจะมีกลุ่มไปเที่ยวเรือไปเที่ยวหยังในช่วงหน้าร้อน ผู้เฒ่าอายุแปดสิบเก้าทุกคนไปอ่านเจอในหนังสือพิมพ์เนาะค่ะจั่งใดไปเจอเหตุการณ์นี้เกิดสองสามปีแล้วนะคะ ไปเจออันเพื่อนรุ่นอายุเก้าสิบนะคะบัดนี้ชอบกันแต่งงานกันเซยไหมคะทุกคนเพราะว่าเออน่ายินดีน่ารัก เป็นหยังอายุหลายปานนี้เขาคือยังแต่งงานยังมาใช้ชีวิตร่วมกัน คือเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกคนอยู่นี่เขาจะค่อนข้างเปิดเผยแล้วก็เป็นอีหยังที่อ่าคือคนส่วนมากนะคะ ถ้าอันใดที่เขาเฮ็ดแล้วเขามีความสุข เขาจะบ่แคร์คนอื่นนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าบางคนนะคะ เขาเชื่อว่าเขาเหนื่อยมาตลอดชีวิตเขาแล้วเขาดูแลลูกเต้าเขาใหญ่เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว คืออ่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองจั่งซี้นะคะ คนส่วนมากเขาจะคิดจั่งซี้ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งคนที่เฮ็ดงานนะคะ เจอคนหลายๆ โดยมีหน้ามีตาจั่งซี้เขาก็บ่กล้าเฮ็ดอิหยังหลายจั่งซี้นะคะ บางคนเขาก็เกรงใจลูก เกรงใจหลาน เกรงใจอิหยังซี้นะคะ เขาก็จะมาคุยกับเปียวจั่งซี้นะคะเปียวก็เลยคุยกับเพิ่นว่าเฮ็ดไปเลยแล้วมาเล่าให้กันฟังเปียวก็จะเล่าว่าตอนเปียวจีบผู้บ่าวใหม่ๆไปเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็จะหัวเราะเปียว คือเฮาก็จะคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ คือความสุขของเฮาเฮาก็จะเล่าให้เขาฟังบ่แม่นคนกำลังพบความรักเฮาจะไปพูดเรื่องการสูญเสียมันก็บ่ได้แม่นบ่คะเฮาก็ต้องไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อนเพื่อนสาวเปียวก็เลยเล่าให้เปียวฟังนะพอบัดนี้ทุกคนรู้บ่เพิ่นจนได้คบกันกับผู้ชายคนนี้อีหลีเพิ่นบอกว่าอายุอายุอันอายุผู้ชายคนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วเด้เปรี้ยว แต่ว่าเขายังหัวใจเป็นวัยรุ่นอยู่แหมแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันอยู่นำเขาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันก็มีความสุขไปอีกแบบกระปรี้กระเปร่าแล้วเป็นแบบมีพลังบวกให้กันด้วยว่านั่นแหละใช่เลย คบกันต่อไป นั่นแหละค่ะทุกคนจนผ่านมาสองปีสามปีแล้วเด้อค่ะ เขาคบกันแล้ว ทุกมื้อนี้เริ่มแบบมั่นคงสินะคะ เพิ่นก็เริ่มเปิดเผยให้เพื่อนๆรอบๆตัวเพิ่นรู้ จนทุกมื้อนี้เขาตัดสินใจซื้อบ้านพักต่างอากาศอยู่ต่างประเทศนำกัน แล้วก็มารายงานเปรี้ยวนะคะว่าความคืบหน้าของเขาเป็นเป็นจั่งใดเปรี้ยวก็ดีใจนำเพื่อนนะแหมค่ะ ตอนนี้เขาเขาก็พากันไปเบิ่งอันห้องพักต่างอากาศนะคะ แล้วก็เพิ่นจะกลับมาเล่าให้เปรี้ยวฟังในเดือนหน้านะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่ชีวิตของเฮานะคะ เป็นของเฮาแล้วก็อันใดที่เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขแล้วบ่เดือดร้อนผู้ใดก็เฮ็ดนะคะ ถึงว่าอายุเฮาจะหลาย เจ็ดสิบ แปดสิบ นั่นมันก็แค่ตัวเลขนะคะ แล้วการที่เฮาคบคนใหม่ๆ ที่เขามาเติมเต็มสีสันให้ชีวิตของเฮาก็เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่ง จึงได้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันคลิปหน้านะจ้า
สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบาย นี่แหละค่ะทุกคน